ในวันนี้ สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบห้า กลุ่มฮามาสได้เปิดเผยรายชื่อตัวประกันชาวอิสราเอล สาม คนครับ ที่มีรายงานว่าพวกเขาจะปล่อยตัวประกันชุดแรก ตามการรายงานจากแหล่งข่าวของอิสราเอลฮานายานัฟทาลีได้รายงานว่า รายชื่อที่ถูกเปิดเผยออกมาแล้วเป็นผู้หญิง สี่ คนครับ มีรายชื่อดังนี้ หนึ่ง โรมี่โกเนน สอง เอมิลี่ ดามารี และ สาม โดรอน สเตนบราเชอร์ ตัวประกันชาวอิสราเอลจำนวน สาม คนจะถูกส่งตัวไปยังอิสราเอลในวันนี้ครับ ซึ่งทางการของอิสราเอลก็มีการจัดเตรียมสถานที่เอาไว้รองรับ บริเวณจุดผ่านแดนฉนวนกาซาอิสราเอล ยังมีตัวประกันอีกหลายคนที่รอคอยการปล่อยตัวครับ แต่ตามข้อตกลงสัญญาหยุดยิง จะมีการปล่อยตัวประกันเป็นระยะระยะ ชุดแรกก็ สาม คนครับ โรมี่ เอมิลี่ และโดรอน สำหรับข้อตกลงสัญญาหยุดยิงก็เกิดขึ้นในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีของวันนี้ สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบห้า ตามเวลาในท้องถิ่นครับ ซึ่งก็เกิดขึ้นหลังจากที่สมาชิกกลุ่มฮามาสได้มีการเปิดเผยรายชื่อตัวประกันทั้ง สาม คนที่จะมีการปล่อยตัวคืนให้กับอิสราเอล ทางด้านโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาก็ได้ออกมาประกาศผ่านช่องทาง X หรือ Twitter ว่า ตัวประกันจะเริ่มถูกปล่อยออกมาในวันนี้ สามหญิงสาวผู้งดงามจะเป็นชุดแรก สำหรับโรมี่ เอมิลี่ และโดรอนนั้นถูกกลุ่มฮามาสจับกุมตัวไปนับตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาครับ พวกเธอถูกจับตัวไว้เป็นตัวประกัน สี่ร้อยเจ็ดสิบ วัน การปล่อยตัวประกันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ ตามการรายงานจากฮานายานัฟทาลีได้รายงานว่าตัวประกันชาวอิสราเอลทั้ง สาม คน ถูกส่งไปยังสภากาชาดในพื้นที่ฉนวนกาซา แหล่งข่าวทางทหารของอิสราเอลได้รายงานว่ากลุ่มฮามาสจะส่งตัวประกันทั้ง สาม คนให้กับสภากาชาดที่อยู่ในฉนวนกาซา หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จากสภากาชาดจะนำตัวประกันทั้ง สาม คนไปส่งมอบให้กับ ไอ ดี เอฟ หรือกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอล ในคลิปภาพนี้เป็นคลิปภาพที่ ไอ ดี เอฟ เจ้าหน้าที่ทางการอิสราเอลได้มีการจัดเตรียมสถานที่เอาไว้รองรับ ตัวประกันที่กลุ่มฮามาสจะมีการปล่อยตัวในวันนี้ สาม คนครับ เวลานี้ชาวอิสราเอลกำลังรอคอย การเดินทางกลับบ้านของตัวประกันทั้งสามคนครับ ตามการรายงานได้ระบุว่า ชาวอิสราเอลต่างได้ใจจดใจจ่อตั้งหน้าตั้งตารอคอย เกาะติดสถานการณ์โดยการ ดูคลิปภาพ เหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่สภากาชาด กำลังเดินทางไปรับตัวประกันที่กลุ่มฮามาสได้มีการนัดหมายให้เจ้าหน้าที่จากสภากาชาดเดินทางไปรับตัวประกัน แหล่งข่าวรอยเตอร์สก็ได้นำเสนอเรื่องนี้ครับคือเจ้าหน้าที่จากสภากาชาด จะเป็นทีมที่เดินทางไปรับตัวประกันสามคนแรก สำหรับเฟสแรกหรือระยะแรกในการที่กลุ่มฮามาสจะปล่อยตัวประกัน ในช่วงเวลา สี่สิบสอง วันนับจากนี้ จะมีการปล่อยตัวประกัน เจ็ด ครั้งด้วยกัน วันแรกปล่อย สาม คน วันที่ เจ็ด ปล่อย สี่ คน วันที่ สิบสี่ ปล่อย สาม คน วันที่ ยี่สิบเอ็ด ปล่อย สาม คน วันที่ ยี่สิบแปด ปล่อย สาม คน วันที่ สามสิบห้า ปล่อย สาม คน และในสัปดาห์สุดท้ายปล่อย สิบสอง คน ในช่วงระหว่างที่มีสัญญาหยุดยิง หก สัปดาห์ การปล่อยตัวประกันก็จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ครับ แหล่งข่าวทางทหารของอิสราเอลได้รายงานว่านี่เป็นสัปดาห์ที่สมาชิกในครอบครัวของตัวประกันที่ถูกกลุ่มฮามาสจับกุมตัวไป กำลังตั้งหน้าตั้งตารอคอยด้วยความหวังว่าพวกเขาจะกลับมาและยังมีชีวิตอยู่ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ สิบแปด มกราคม สองพันยี่สิบห้า ชาวกาซาได้เดินทางจากทางใต้ขึ้นไปทางเหนือ ในระหว่างที่พวกเขาเดินทางขึ้นไปทางเหนือนั้น พวกเขาเดินไปด้วยเท้า และเดินไปตามเส้นทาง ที่ ไอ ดี เอฟ ได้กำหนดเอาไว้ ยังมีพื้นที่บางแห่งที่กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอล ได้ประกาศว่าห้ามเดินทางเข้าไปในพื้นที่เขตทหารที่ได้มีการแจ้งประกาศเอาไว้ ว่าอย่าเข้าไป และให้ประชาชนชาวกาซาเดินทางไปตามเส้นทางที่ได้แจ้งเอาไว้ และให้เดินทาง เข้าไปยังทางตอนเหนือ โดยที่ห้ามมีการพกพาอาวุธใดๆไปด้วย บริเวณเส้นสีแดงๆ นั่นเป็นพื้นที่ ที่ห้ามให้ประชาชนเดินทางเข้าไปครับ เพราะว่ายังคงเป็นพื้นที่ทางทหาร ในช่วงระหว่างที่มีการ ทำสัญญาหยุดยิงเป็นเวลา หก สัปดาห์ โฆษกของกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้ประกาศ เป็นภาษาอาหรับิกเพื่อให้ ชาวกาซาได้เข้าใจว่า ในพื้นที่ต้องห้ามเหล่านี้ห้ามให้ประชาชนชาวกาซาหรือใครก็ตามเดินทางเข้าไปยังพื้นที่ต้องห้ามและยังมีการห้ามทำกิจกรรมการประมง และให้มีการเดินทางจากพื้นที่ทางตอนใต้ไปทางตอนเหนือตามเส้นทางที่ได้แจ้งเอาไว้เท่านั้น นี่เป็นแผนที่ที่ ไอ ดี เอฟ ได้มีการประกาศเมื่อวานนี้ครับ สิบแปด มกราคม สองพันยี่สิบห้า ส่วนในเช้าวันนี้ สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบห้า มีรายงานว่า ไอ ดี เอฟ ได้ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายทางทหาร ในพื้นที่ทางตอนเหนือ ของฉนวนกาซาด้วยตามการรายงานได้ระบุว่าการโจมตีในครั้งนี้ ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อข้อตกลงหยุดยิงก็คงจะเป็นการโจมตีเข้าใส่หลังจากที่ มีการเคลื่อนไหวทางการทหารในพื้นที่ทางตอนเหนือของฉนวนกาซาครับ หลังจากข้อตกลงหยุดยิงบรรลุผลแล้วก็มีรายงานว่า สิ่งของซึ่งเป็นสิ่งของบรรเทาทุกข์ให้การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมก็ถูกส่งเข้าไปในพื้นที่ฉนวนกาซาเป็นจำนวนมากครับนี่คือขบวนรถบรรทุก สิ่งของบรรเทาทุกข์จำนวนมากถูกส่งเข้าไปในพื้นที่ฉนวนกาซา แหล่งข่าวทางทหารของอิสราเอลได้เปิดเผยคลิปภาพ กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้ถอนกำลังพล ออกจากฉนวนกาซาครับ มีการนำยานยนต์ทางทหารยานเกราะรถถัง ถอนกำลังออกจากพื้นที่ฉนวนกาซากลับเข้าไปยังอิสราเอล สำหรับข้อตกลงหยุดยิงนั้นหนึ่งในนั้นคือการที่ ไอ ดี เอฟ จะต้องมีการถอนกำลังพล ออกจากฉนวนกาซาครับ นี่ก็เป็นคลิปภาพที่ยืนยันว่า ไอ ดี เอฟ ได้มีการถอนกำลังพลออกจากพื้นที่ฉนวนกาซา แต่ว่าเขตพื้นที่สีแดงยังคงอยู่ครับคือพื้นที่แนวกันชนบริเวณริมชายแดนฉนวนกาซากับอิสราเอล หลังจาก ไอ ดี เอฟ ถอนกำลังออกมาแล้วก็มีการปิดประตูบริเวณ จุดผ่านแดนระหว่างฉนวนกาซากับอิสราเอล ทางด้านสมาชิกของกลุ่มฮามาสหลังจากที่ได้บรรลุข้อตกลงหยุดยิงกับอิสราเอลแล้วพวกเขาก็พากันออกมาเฉลิมฉลองบริเวณใกล้ๆกับโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ในพื้นที่ข่านยูนิส ตามการรายงานได้ระบุว่าสมาชิกกลุ่มฮามาส ก็ได้ มีการจัดขบวนเฉลิมฉลองแห่ไปบริเวณใกล้ๆกับโรงพยาบาลนัสเซอร์ในข่านยูนิส จะสังเกตเห็นได้ว่าในขบวนเฉลิมฉลองของสมาชิกกลุ่มฮามาส ในพื้นที่ข่านยูนิสนั้นก็จะมีการเฉลิมฉลองไปบนรถกระบะมีการถืออาวุธ ในระหว่างที่ พวกเขาได้ส่งเสียงโห่ร้องด้วยความดีใจ และชาวบ้านในท้องถิ่นก็พากันออกมาเฉลิมฉลองด้วยความดีใจเช่นกันครับ ก็ต้องติดตามรับชมรับฟังกันต่อไปครับ การปล่อยตัวประกันเฟสแรก เจ็ด ครั้ง ที่กลุ่มฮามาสจะมีการทยอยปล่อยตัวประกัน จะดำเนินการต่อไปอย่างไม่ติดขัดหรือไม่ ตามการรายงานก็ได้บอกว่าถ้า การดำเนินการปล่อยตัวประกันของกลุ่มฮามาสดำเนินต่อไปไม่มีการติดขัดใดๆ เฟสสองของข้อตกลงหยุดยิงก็จะเริ่มต้นดำเนินการต่อไปครับ นั่นคือการปล่อยตัวประกันเฟสสอง ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ขอแสดงความยินดีกับประชาชนชาวอิสราเอลที่จะได้รับการปล่อยตัวในวันนี้ด้วยครับ สวัสดีครับ